นี่คือเรื่องราวที่กำลังสั่นสะเทือนวงการเลยครับ เมื่อภาพลักษณ์ของครอบครัวที่ดูจะสมบูรณ์แบบที่สุดครอบครัวหนึ่ง ต้องมาพังทลายลงด้วยคำพูดของคนใน วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นจากแถลงการณ์สุดร้อนแรงของบรู๊คลิน เบ็คแฮมที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อครอบครัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ
ฟังดูอัดอั้นมากเลยใช่ไหมครับ ประโยคเปิดที่เต็มไปด้วยความรู้สึกแบบนี้ เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเองครับบรู๊คลินเขาเริ่มต้นแถลงการณ์ด้วยโทนที่จริงจังสุดๆ เป็นสัญญาณที่บอกชัดเจนเลยว่าสิ่งที่กำลังจะตามมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆแน่นอน
แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของเขาต้องสิ้นสุดลง ในส่วนแรกนี้เราจะย้อนกลับไปดูชนวนเหตุสำคัญ ที่เปลี่ยนความเงียบที่ยาวนานหลายปี ให้กลายเป็นการระเบิดอารมณ์ครั้งใหญ่กลางโซเชียลมีเดีย
คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากตรงนี้เลยครับ จุดแตกหักที่สำคัญที่สุดเนี่ยบรู๊คลินเขาเชื่อสุดใจเลยว่า พ่อแม่ของตัวเองนั่นแหละ ที่เป็นคนปล่อยข่าวลือเสียหายๆเกี่ยวกับนิโคล่าภรรยาของเขาให้กับสื่อต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับสำหรับคนเป็นสามีแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้เลยจริง ๆ
จากคำพูดของเขาเองเนี่ยมันก็ชัดเลยนะครับว่า เขารู้สึกเหมือนโดนต้อนจนติดกำแพง คือไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ ต้องออกมาปกป้องตัวเอง ปกป้องภรรยา แล้วก็สู้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าคำโกหกที่สื่อประโคมข่าวกันอยู่ แต่ว่าไอ้เรื่องข่าวลือล่าสุดเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองบรู๊คลินเขาบอกว่ารากของปัญหามันฝังลึกกว่านั้นเยอะครับ มันซ่อนอยู่เบื้องหลังคำที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีคำว่าแบรนด์เบคแฮม
แล้วแบรนด์เบ็คแฮมในมุมมองของบรู๊คลินมันคืออะไร มันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงนะครับ แต่มันคือภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดี เป็นหน้าฉากของความสมบูรณ์แบบที่ต้องรักษาไว้ เหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยย้ำนะครับว่าเหนือสิ่งอื่นใด แม้ว่าจะต้องแลกกับความสุขที่แท้จริงของคนในครอบครัวก็ตาม
อ่ะลองมาดูตารางนี้เทียบกันจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ด้านซ้ายคือภาพที่เราเห็นกันตามสื่อนะครับ ครอบครัวที่ดูperfect รักกันโพสต์อะไรก็ดูเป็นธรรมชาติ แต่ด้านขวาคือสิ่งที่บรู๊คลินบอกว่ามันคือความจริงเบื้องหลัง ความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ ทุกโพสต์คือการจัดฉาก และก็การถูกควบคุมจากพ่อแม่ตลอดเวลา ต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหมครับ
แล้วประโยคนี้มันเจ็บจี๊ดเลยครับ เขาบอกว่าความรักในบ้านเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ความรู้สึกจริง ๆ แต่มันถูกวัดกันด้วยจำนวนโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือวัดกันที่ว่าคุณพร้อมจะทิ้งทุกอย่างเพื่อไปถ่ายรูปครอบครัวได้เร็วแค่ไหน คือมันเหมือนการแสดงละครให้คนอื่นดู มากกว่าจะเป็นความรู้สึกที่แท้จริงอะครับ
แล้วความขัดแย้งทั้งหมดนะครับ มันก็มาถึงจุดพีคสุดๆ ในวันที่ควรจะมีความสุขที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่ง ก็คือวันแต่งงานของเขานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไล่เรียงเหตุการณ์กันเลยนะครับ เริ่มจากไม่กี่สัปดาห์ก่อนงาน คุณวิกตอเรียเนี่ยยกเลิกการทำชุดแต่งงานให้นิโคล่าซะงั้น พอใกล้เข้ามาอีกก็มีพยายามกดดันให้บรู๊คลินเซ็นสัญญาสละสิทธิ์ในชื่อเบ็คแฮม แล้วที่พีคที่สุดเลยนะครับ คือในงานเลี้ยง คุณวิกตอเรียกลับเป็นคนเต้นรำในเพลง First Dance ที่เตรียมไว้ให้คู่บ่าวสาว โอ้โห มันบานปลายขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ
แล้วความรู้สึกของบรู๊คลินต่อเหตุการณ์ First Dance นั่นน่ะเหรอครับ ก็ตามนี้เลยครับ ผมไม่เคยรู้สึกอึดอัด หรืออับอายเท่านี้มาก่อนในชีวิต ลองนึกภาพตามนะครับ มันไม่ใช่แค่การขโมยซีน แต่มันคือการหักหน้ากันต่อหน้าแขกเหรื่อทั้งหมดเลย
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ นอกจากเรื่องใหญ่ๆ แล้วมันยังมีคำพูดเล็กๆ น้อยๆ ที่มันบั่นทอนจิตใจสุดๆ อย่างการที่โดนแม่ตัวเองเรียกว่าคนเลวแค่เพราะเรื่องจัดผังที่นั่ง หรือคืนก่อนแต่งงานดันมีคนในครอบครัวมาพูดใส่หน้าว่านิโคล่าไม่ใช่คนในสายเลือด ไม่ใช่ครอบครัว คือบางทีคำพูดพวกนี้มันเจ็บกว่าการกระทำอีกนะครับ
ทีนี้พอเหตุการณ์วันแต่งงานมันผ่านไปนะครับ ผลที่ตามมาก็คือการแตกหักครับ มาดูกันว่ารอยร้าวที่เคยมีอยู่แล้ว มันขยายตัวจนกลายเป็นการแยกทางกันแบบสมบูรณ์ได้ยังไง
คือมันเป็นสเต็ปเลยครับ อย่างแรกเลยเขาอ้างว่าโดนพ่อแม่โจมตีตลอด ทั้งแบบส่วนตัวแล้วก็ผ่านสื่อ จากนั้นพี่น้องก็มาผสมโรงครับ โพสต์ว่าเขาในโซเชียลแล้วก็บล็อกไปเลย ยังไม่พอครับ มีครั้งหนึ่งที่ทั้งคู่ไปลอนดอนเพื่อฉลองวันเกิดคุณพ่อ แต่กลับโดนเมินเป็นอาทิตย์เลย แล้วจุดแตกหักสุดท้ายก็คือ คุณพ่อเขายอมเจอ แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามนิโคล่ามาด้วย เป็นการยื่นคำขาดที่ชัดเจนมากๆ
และแล้วก็มาถึงบทสรุปครับ ในเมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตันแล้ว บรู๊คลินก็ตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเอง แล้วมาดูกันครับว่าเขามองเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงในปัจจุบัน
แล้วผลลัพธ์ของการตัดสินใจครั้งใหญ่นี้เป็นยังไงน่ะหรอครับ สำหรับตัวบรู๊คลินเองแล้วเนี่ย เขาบอกว่าอาการวิตกกังวลรุนแรงที่เขามีมาทั้งชีวิต มันหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ตั้งแต่ที่เขาถอยห่างออกมา มันเหมือนเป็นการยืนยันเลยว่าเขาเลือกทางที่ถูกแล้วสำหรับตัวเองจริง ๆ
แล้วคำพูดของเขาเองก็สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ คือเขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อย ได้เจอความสงบเป็นครั้งแรกในชีวิต มันไม่ใช่การหนีปัญหานะครับ แต่มันคือการเลือกที่จะมีความสุขในแบบของตัวเองจริง ๆ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาและภรรยาต้องการมันก็เรียบง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือชีวิตที่สงบเป็นส่วนตัว แล้วก็มีความสุขแค่นั้นเลยครับ ไม่ต้องมีการบงการ ไม่ต้องมีภาพลักษณ์อะไรมาเกี่ยวข้องอีกต่อไป
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ เอาไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อแบรนด์มันสำคัญกว่าครอบครัว แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป บางทีเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบดารา แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรากันแน่ครับ